นั่นว่าพี่เด่นนะฮะ
แล้วก็พี่เด่น
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเค
พี่เด่นว่าใครดื้อสุดฮะเนี่ยจากการแบบว่าควบคุม
ดื้อสุดแล้วนะอันนี้
ไม่มีใครดื้อนะคะ
อุ้ย
เราไม่เคยควบคุมใครเลย
อุ้ย
ไม่มีนะคะ มันเป็นความตลกน่ารักคนละแบบดีกว่าเอาเป็นว่าซีรีส์มันเครียดมากอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นพอ
ครับ
cut ปุ๊บเราต้องหาเสียงหัวเราะทันที
อืม
ไม่งั้นเราจะพังกันไปกันหมด
ครับ
นะฮะบางทีบรรยากาศมันน่ากลัว น้ำปิงก็ต้องเริ่มพูดไปเรื่อยๆแล้ว
นะครับ
ทักตึกทักต้นไม้ทักนก
ทักยังไง
เลยแกอยู่กับฉันใช่ไหม
โอเค
เท้าเลยนะ
แล้วพูดคนเดียว
เหรอจริงเหรอ
เดียว
พูดกับต้นไม้
ใช่กับ
น้ำปิงทำสิ่งนั้นจริงเหรอครับ
ทำนะลูก
ไม่รู้ตัวเหรอ
แต่ที่แน่ๆมีคนคุยกับไก่
ให้คุยกับไก่ครับ
มีคนคุยกับไก่ เพราะว่าไก่ชอบขันเข้ามาในซีนที่กำลังจะร้องไห้ค่ะ
คือพอมันขันออกมามันเสียจังหวะ
แล้วฉัน
โอเค
มันไม่ใช่คนตลกนะคะ
แล้วเขาก็ไปคุยกับไก่
เขาไปคุยกับไก่เขาก็ไปขอร้องไก่ว่าแก เวลาถ่ายแกต้องเงียบนะ
ใครครับ
คุณพ่อครูพลันของเราเนี่ยค่ะ
เก่งคุยกับไก่ฮะเก่งคุยยังไงครับ
ก็
คุยภาษาคนเนี่ยเหรอ
คุยภาษาคนนี่แหละฮะ
แล้วมันฟังเรารู้เรื่องไหมฮะ
ก็ไม่รู้เรื่องแหละฮะ มันเป็นไก่ข้างข้างสวนเราครับ
ครับผม
ใช่ ไม่ใช่ไก่เราด้วย
โอเค
ถ้ามาวิ่งในซีนก็เลยไล่ไล่น้องไป ใช่ ไล่เลยแหละฮะใช่
โอเค